สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังก่อนออกไปทานข้าวเที่ยงนะคะ มีแรนดอมดีๆ แล้วก็ดิฟดิฟซึ้งๆ ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ สักครู่นะคะ ขออนุญาตหยิบออกมา ดวงจิตและจิตวิญญาณของคุณนะคะ กำลังเจ็บปวดเพราะว่าใคร ใครดวงจิตและจิตวิญญาณของคุณกำลังเจ็บปวดเพราะใคร แรนดอมนี้ค่อนข้างจะดีฟแล้วก็ลึกซึ้งนิดนึงหากแม้ว่าคุณผู้ฟังเข้าใจ การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณฟังครั้งเดียวก็จะเข้าใจ แต่ถ้าไม่เข้าใจนะคะ ฟังไปเรื่อยๆมันจะซึมซับเข้าไปเองนะคะ ดวงจิตและจิตวิญญาณของใครกำลังเจ็บปวดทุกข์ใจเพราะคุณค่ะ ทุกข์ใจด้วยเรื่องอะไร เจ็บปวดด้วยเรื่องอะไรให้ไพ่บอกทีนะคะ เจ็บปวดหรือมีความสุข คุณกับเขานะคะ อาจจะจบความสัมพันธ์กันไปแล้ว คุณกับเขาอาจจะไม่ได้เจอกัน หก สัปดาห์ หก เดือน หก ปี หรือใดๆก็แล้วแต่ The Lover ตกที่ราศีเมถุนนะคะ เขากับคุณนะคะ อาจจะมีครอบครัวหรือว่าเลิกลากันไปหรือว่าห่างกันไป โดยที่แบบว่าไม่ได้ติดต่อสื่อสาร แต่ในอดีตหรือว่าไม่ไม่รู้ว่าตอนที่คบกันอยู่ด้วยกันคุณกับเขารักกันมากแค่ไหนไพ่ The Lover ออกมานะคะ The Lover คือความรักที่แบบว่าลึกซึ้งตรึงใจ ถึงจะแบบว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้ครอบครองแต่ก็คิดถึงคุณมาก คนคนนี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะไปเจอใคร ไม่ว่าเขาจะแบบว่า ดีลความสัมพันธ์กับใคร แต่ว่าเขาลืม The Lover ลืมที่รัก ลืมสุดที่รักคนนี้ไม่เคยได้เลยค่ะ เขากับคุณอาจจะเกิดเดือนมิถุนายนนะคะ อาจจะเกิดวันเสาร์วันอังคารวันอาทิตย์ได้นะคะ ทุกวันทุกเวลานะคะ เขาเจ็บปวด เจ็บปวดที่เลิกรักคุณไม่ได้ บางครั้งขนาดเขาอยู่ข้างๆใครคบใครดิวกับใคร เวลาที่แบบว่าเขามองหน้าคนคนนั้น ภาพความทรงจำเกี่ยวกับคุณมันก็ดีดขึ้นมา เขานึกถึงเสมอ ไม่ว่าคุณชอบทานอะไร คุณต้องการแบบไหน มันจะเข้าไปอยู่ในซีรีบัมของเขาตลอดเลยค่ะ เขาไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงลืมคุณไม่ได้ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ บางทีเขางงว่าเขาก็คุยกับคนอื่น ทำไมมันไม่มีความสุขเหมือนคุยกับคุณ เขาก็อยู่กับคนอื่น ทำไมมันไม่มีความสุขลึกซึ้ง มันไม่ได้ มันไม่ได้ละมุนหัวใจเหมือนที่ได้คบกับคุณเลย ตอนนี้นะคะ คนคนนี้นะคะ กำลังเศร้าใจทุกข์ใจ เพราะว่ารู้ว่าคุณกับเขาอาจจะกลับมาเป็นความสัมพันธ์เป็นความรักไม่ได้แล้ว แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะเลิกรักคุณได้เลยค่ะ สลับพลังงานเอานะคะ อาจจะเป็นคุณที่แบบว่าคิดถึงคะนึงหาคนคนหนึ่งอยู่ในที่แสนไกลเอาออกจากหัวใจไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะมีคนข้างกายหรือมีใครก็แล้วแต่ คุณยังรักคิดถึงคนคนนี้เส ใบ <coughs> ใบต่อไปนะคะ ดวงจิตและจิตวิญญาณของใครกำลังเจ็บปวดเพราะว่ารักคุณเอาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้ รักคุณมากแต่ว่าครอบครองไม่ได้นะคะ คนที่มีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลขเก้านะคะ เลขเก้า Nine of Swords คนคนนี้นะคะ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้วค่ะว่าความรักที่มันไม่ได้อยู่ด้วยกัน ความรักที่ไม่ได้ครอบครอง ความรักที่นั่งมองคนอื่น นั่งมองคุณมีความสุขกับสิ่งใหม่ๆนั้นมันเจ็บปวดที่สุดเลย แต่ว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ คนนี้พยายามมากที่จะหาใครสักคนเข้ามาแทนที่คุณ ดูทีวีก็แล้ว รดน้ำต้นไม้แบบไปเที่ยวใดๆก็แล้ว แต่ว่าทุกครั้งที่อยู่คนเดียวเขาก็เลิกคิดถึงคุณไม่ได้เลยค่ะ คุณเข้าไปฝังอยู่ในซีรีบัมของเขา คุณกับเขาอาจจะลึกซึ้งกันมากถึงขั้นแบบว่าอาจจะลึกซึ้งทางด้านร่างกายแล้วก็หัวใจนะคะ เขาถึงได้แบบว่าหมกมุ่นครุ่นคิดเรื่องคุณขนาดนี้ บางคนอาจจะจบความสัมพันธ์กันไปหลักเก้าสัปดาห์เก้าเดือน หรือว่าบางคนเนิ่นนานจนถึงเก้าปีแล้วเขาก็ยังเลิกรักคุณไม่ได้ คนคนนี้พยายามที่จะดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ใหม่ๆ แบบว่าให้มาแทนที่คุณ แต่ว่าสุดท้ายพอเขาคิดถึงชื่อคุณน้ำเสียงคุณสิ่งใดๆที่คุณเคยทำกับเขา เขาก็พร้อมจบกับคนนั้น เหมือนคล้ายๆว่าดวงจิตและจิตวิญญาณของเขากำลังเฝ้ารอใครสักคน ไม่รู้ว่าคนคนนั้นเป็นคุณหรือเปล่านะคะ คนคนนี้นะคะ บางทีอยู่กับหมากับแมวอยู่กับสิ่งใดๆก็คิดว่าแบบเล่นอยู่กับคุณใดๆเหล่านั้นเลยนะคะ เขารักคุณมากๆค่ะ คนคนนี้อาจจะเกิดในราศีกันได้ ราศีกันเกิดเดือนกันยาเลขเก้าได้นะคะ คุณกับเขานะคะอาจจะเกิด ปีฉลู ปีมะเส็ง ปีจอ ปีมะโรง ปีละกาได้นะคะ เขาเจ็บปวดหัวใจทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ บางทีทั้งเจ็บปวดทั้งแค้นว่าแบบทำไมอะเลิกกับคุณไปตั้งนานแล้ว ทำไมยังเลิกคิดถึงคุณไม่ได้ ทำไมยังเลิกหมกมุ่นเรื่องคุณไม่ได้ใดๆเหล่านั้นเลยนะคะ ขออีกใบนะคะ ดวงจิตและจิตวิญญาณของใครที่แบบว่า ทุกข์ใจทรมานใจเพราะคิดถึงคุณ เพราะว่ายังรักคุณอยู่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ค่ะ The Emperor ราศีเมษ ราศีเมษเกิดเดือนเมษา เดือนเมษาธาตุไฟได้ผู้หญิงผู้ชายธาตุไฟคนนี้นะคะ รักคุณหลงคุณแล้วยังไม่เคยลืมเรื่องราวเกี่ยวกับคุณ คนคนนี้ไม่ว่าคุณจะทำให้เขาเจ็บแค่ไหน ไม่ว่าเขาจะแบบว่าโมโหโกธาโกรธคุณแค่ไหนแต่แป๊บเดียวอะ พอนึกถึงสิ่งดีๆที่คุณทำให้เขา เขาก็ลืมอะ ความรักมันก็ปั้งเข้ามาแทนที่ตรงนั้น ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าเขานะ ให้คุณรู้ไว้เลยนะ The Emperor ผู้ชายผู้ใหญ่จิตใจดี ผู้ชายคนทางไกลคนนี้ หรือว่าทางใกล้หัวใจคุณนะคะ ยังผูกจิตจิตวิญญาณติดกับคุณอยู่ ยังเลิกรักคุณไม่ได้เลย